กราบสวัสดีครับ อยู่กับช่อง Speed Limit ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับบรรยากาศที่โอ้โห ร้อนอบอ้าวมากนะทุกคน 37 องศาเลยนะวันนี้ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงได้นะ เราก็อยู่กับทุกคนน่าจะพอรู้ละ เปิดตัวมาได้สักพักแล้วนะครับ ก็อยู่กับ All New R15 Connected นะครับ ตัวธรรมดาเป็นตัวสีน้ำเงินนะ ต้องบอกก่อนเลยว่ารถโฉมเนี่ยจะเป็นโฉมปี 2022 นะ เปิดตัวเมื่อช่วงปีที่แล้วนะครับถ้าจำไม่ผิดจะเป็นงานช่วงมอเตอร์โชว์นะครับ ใช่ครับ แต่ตอนนี้ก็จะเป็นรถปี 2023 แล้วนะ ซึ่งอย่างที่บอกว่าราคาเพิ่มมา 3,000 บาท แล้วก็เพิ่มทั้งตัว R15M แล้วก็ R15 ธรรมดานะครับ R15M ก็จะเป็น 138,000 นะ แล้วก็ R15 ธรรมดาก็จะเป็น 118,000 นะ ราคาเพิ่มทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับ ถ้าเราเข้าไปดูในเพจของ Yamaha นะครับ ราคาแนะนำจะเพิ่มแล้วนะครับ หลายคนคงสงสัยนะว่าราคาที่เพิ่มมาเนี่ย 3,000 บาท ได้อะไรบ้าง เปลี่ยนมีอะไรเพิ่มเติมมาไหมหรือว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับ ผมก็จะให้ดูโดยรอบก่อนนะครับ ต้องบอกตามตรงเลยว่าแทบไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนเลยนะ ยังเป็นแบบเหมือนเดิมเหมือนที่เปิดตัวเมื่อปี 2022 นะ แต่ก็ผมก็จะมารีวิวคร่าวๆด้วยละกันครับว่ามันมีอะไรบ้างนะ เพราะว่าส่วนมากเขาจะรีวิว R15M กันซะเยอะ ผมก็จะมาถือโอกาสนี้รีวิว R15 ธรรมดาไปด้วยนะ ซึ่งไฟหน้านะครับก็จะเป็นไฟหน้า Twin Eye นะ เป็น Twin Eye 2 จะเป็นคู่อย่างนี้นะ แล้วก็มีหลอด mono focus ตรงกลางนะครับ ซึ่งไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายเหมือนเดิมนะ ก็คือยังเป็น LED เหมือนเดิม ทรงเดิมเลยนะทุกคน แต่ในปี 2023 นี้นะครับ ก็ยังใช้เป็นไฟเลี้ยวหลอดอยู่นะ ไฟเลี้ยวหลอดยังไม่เป็น LED รอบคันนะครับ ส่วนพื้นฐานเครื่องยนต์ผมก็คงไม่เจาะลึกอะไรมาก เพราะว่ามันรถเปิดตัวมาได้สักพัก แล้วก็มีหลายช่องที่รีวิวแบบละเอียดไปแล้วนะครับ พื้นฐานเครื่องยนต์นะครับ ก็ยังเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมนะ ก็คือ 155 cc มีระบบ VVA วาล์วแปรผันนะครับ ใช่ครับ แล้วก็พร้อมระบบ Assist and Slipper Clutch ต้องบอกเลยว่าผมลองขับมานะ 14 กิโล ผมเพิ่งขับได้ประมาณ 14-15 กิโลครับ รับรถได้ประมาณอาทิตย์ที่แล้วเองครับ ใช่ครับ ต้องบอกเลยว่าคลัตช์นิ่มมากนะครับ แล้วก็เข้าเกียร์ได้ดีเลยครับ ใช่ครับ คลัตช์นิ่มมาก แล้วก็คือมันช่วยในเรื่องเวลาเราอยู่เกียร์สูงๆเลยครับ แล้วเรา change เกียร์ลงเกียร์ต่ำเร็วๆอย่างเงี้ยครับ มันก็ทำให้รถไม่มีอาการ แล้วก็มันจะ smooth ขึ้นเยอะเลยครับ พร้อมทั้งแล้วก็มีระบบนี่ครับ ระบบ Y Connect ใช่ครับเปิดหน้าจอให้ดู เห็นไหมครับ จะมีรูปโทรศัพท์เมื่อกี้รูปข้อความนะ ผมขับได้ 14 กิโลนะครับ แล้วก็นี่ยันยังอยู่เลยนะครับ หลังจากที่ฟังมาเพื่อนๆก็คงคิดว่า เออว่ะ มันก็เหมือนเดิมทุกอย่างเลยไหมนี่ ใช่ครับ มันก็ต้องบอกว่าโดยรวมก็ยังเหมือนเดิมพื้นฐานเครื่องยนต์หรือว่าอะไรที่ให้มาสำหรับตัวธรรมดานะ ก็ยังเหมือนเดิม แต่ในปี 2023 ที่เพิ่มมานะครับ ก็จะเป็นสีใหม่นะ ซึ่งมันชื่อว่า Aggressive Grey นะครับ ก็คือสีเทานะครับ ทาง Yamaha แจ้งว่ามาอย่างนี้นะ ก็สวยไปอีกแบบนึงนะ แต่มันก็จะเพื่อนๆก็น่าจะรู้ว่ามันสีไหนที่มันจะเด่นกว่าเพื่อนนะ ผมก็จะขึ้นรูปให้ดูอยู่นะ <laughs> ว่าเป็นสีไหนนะครับ ก็สีประมาณนั้นนะครับ ก็จะมีทั้งหมดนะครับ ก็จะมีเท่านี้นะครับ ปี 2023 ก็คือเพิ่มสีใหม่ขึ้นมานะครับ ก็คือ All New Color นะ ใช่ครับ ก็มารีวิวรถกันด้วยดีกว่าก็ยังไม่มีอะไรมากนะทุกคน รถผมก็ต้องบอกเลยว่าเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรทะเบียนนะครับ ทะเบียนก็ยังไม่ได้เลยนะ แล้วก็จะมีเนี่ยการรอยถังเล็กๆน้อยๆตรงนี้ที่จริงต้องบอกว่ามันเป็นของอันนั้นนะของอะไรอะ H2C ของ Honda Big Wing ครับ ที่เขาใส่ CBR 650 ใช่ครับ ที่จริงมันจะเป็นแผ่นใหญ่นะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแต่คือไอ้ตรงช่องตรงนี้เห็นไหมช่องระหว่างถังเนี่ย มันเล็กมันใส่ไม่ได้นะ ผมซื้อมาได้นานแล้วแหละก็เลยอย่างน้อยก็ใส่นิดๆแล้วกันตรงนี้ เพราะว่าเราใส่เข็มขัดใช่ไหมไปโรงเรียน มันก็ทำให้ถังเป็นรอยได้นะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่ผมใส่เห็นกันไหมก็จะเป็นกาบหม้อน้ำนะ ผมแนะนำเลยว่าใครที่ออกรถใหม่นะครับ ควรซื้อไว้นะ เพราะว่ามันป้องกันพวกเศษหินหรือว่าอะไรกระเด็นโดนหม้อน้ำเรานะครับ มันก็เพิ่มความสวยงามด้วย แล้วก็เพื่อความปลอดภัยด้วยนะ ใส่แล้วก็สบายใจราคาตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ 690 นะ ใช่ แต่ผมสั่งอันนี้อยู่ กันรอยถังนะ เนี่ย มันจะอยู่ตรงเนี้ย มันเป็นของ Yamaha เลยนะ มันจะอยู่ระหว่างเนี่ย ใช่ครับ ประมาณ 280 เดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูปให้ดู ใช่ครับ เป็นของศูนย์ Yamaha โดยตรง แล้วก็ตรงรุ่น R15 เลยนะ พื้นฐานโดยรวมหลายๆอย่างนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ามันยังเหมือนเดิมนะ ทั้งเครื่องยนต์ทั้งอะไรยังเป็นแบบเดิมนะ ที่เพิ่มเติมมาในปี 2023 นะ สรุปแล้วก็คือก็จะมีสีใหม่เพิ่มเข้ามานะ แต่ผมก็ยังไม่เห็นใครขับนะ แต่ถ้าใครซื้อแล้วหรือว่าออกตัวสีใหม่ตัวนี้ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์แชร์กันได้นะว่าสีสวยมากอะไรเงี้ย เพราะว่าเท่าที่ผมดูสีก็สวยนะ ตัดกันได้ก็โอเคนะ ผมว่ามันสวยเด่นๆดีอะ ก็คือเด่นเด่นมากอะผมบอกเลย ใช่ครับ ก็อันนี้เป็นคลิปแรกถ้าพูดอะไรผิดหรือว่าข้อมูลตรงไหนผิดก็ comment บอกได้นะครับ มาแชร์ข้อมูลกัน หรือว่ามีอะไรสอบถามก็ comment ได้ครับ ผมตอบทุก comment นะครับ ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปหน้าอาจจะ ถ้ามีโอกาสก็จะนะครับ ก็จะอาจจะขับรถไปด้วย แล้วก็ บอก feeling ไปด้วยว่าการขับขี่เป็นไง feeling การขับ เพราะว่าเมื่อก่อนผมขับในทรง naked นะ เป็น MSX อะไรเงี้ย มันคนละทรงกัน รถคนละสไตล์อะไรเงี้ย มันก็มีความแตกต่างก็ครับต้องบอกเลยว่าโดยรวมก็ขับสนุกนะครับ เป็นรถที่ขับสนุก แล้วก็ยังไม่ได้ขับไกลๆเดี๋ยวไว้ไกลๆถ้าขับไกลๆเราก็เดี๋ยวผมมาแชร์ประสบการณ์ แล้วถ้ามีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวมาบอกว่าใช้ไปกี่เดือนกี่เดือนรถมีปัญหาอะไรก็ครับ ไปเจอกันครับคลิปหน้าบ๊ายบายครับ